สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MamLada นะคะ วันนี้ MamLada จะชวนทำปอเปี๊ยะญวนค่ะ หมูสับผัดปรุงรสด้วยพริกไทยและน้ำปลานะคะ ผักสดแล้วก็หมูยอ จะอบหรือจะทอดให้สุกก็ได้ค่ะ แผ่นแป้งหรือใบเมี่ยงยวน แช่แผ่นแป้งลงในน้ำ รอจนนิ่ม แล้วนำมาห่อค่ะ เมื่อแป้งนุ่มดีแล้วเราก็จะนำมาห่อ ไส้ปอเปี๊ยะญวนจะเป็นกุ้ง เป็นหมูยอ เป็นหมูสับนะคะ หรือสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัตินะคะ ก็จะใส่เฉพาะผักอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือจะต้องห่อให้แน่นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ง่ายๆเลยก็ใช้น้ำจิ้มไก่นะคะ ก็ได้ หรือถ้าจะลงมือทำเองนะคะ ส่วนประกอบก็มีน้ำตาลทรายนะคะ มีน้ำส้มสายชูนะคะ มีน้ำตาล มีเกลือ ก็ปรุงรสได้ตามที่เราชอบแล้วก็ถูกปากเรานะคะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าลงไปค่ะ สำหรับใครที่ชอบรสเผ็ดแซ่บนะคะ ก็ใส่พริกลงไปได้ ก่อนเสิร์ฟก็ตัดซะหน่อยนะคะ จะได้ทานได้ง่ายๆค่ะ ปอเปี๊ยะญวนทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญก็คือความสะอาดค่ะ เพราะว่าเราทำด้วยมือของเราเองนะคะ แล้วก็ของที่เราใช้เราก็เลือกของที่ดีที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ผักทุกอย่างเราจะต้องล้างน้ำนะคะ แล้วก็ให้แน่ใจว่าปลอดสารพิษค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้MamLadaด้วยค่ะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาส แล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะคะ MamLada ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขนะคะ แล้วก็โชคดีรวยเฮงนะคะ แล้วก็ติดตามช่อง MamLada เป็นกำลังใจให้ MamLada ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ